สวัสดียามเช้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภูไทอาดสะพอน เดี๋ยวนี้กะอากาศกะ เย็นพี่น้องเลย เหมาะตก คืนนี้เหมาะตกแห้งเติบพี่น้อง ตื่นมื้อเช้ามากะสิพยายามแหวพี่น้อง แหวหนู ปุ๊ เสืออยู่ ทางนั้นเปลือกดินดงปุ๊ชื่อสวนมันครับพี่น้อง เสือแต่เมื่อวานนี่ แต่เฮากะ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันขำนะ ว้าวเนี่ย เสื้อก็เสื้อไม่หลายซะ เสื้อได้น้อยนึงพี่น้องมันขำก่อน เอาไปขำ เราก็ขี่รถมาแต่บ้านมาจอดป้าอยู่เนอะอันนี้ อยู่เถงอันหน้าเขานี่พี่น้อง แล้วก็สิย่างต่อ ไป ไปตามมาเบิ่งรับชมมันเด้อพี่น้องว่าสิมักหรือบ่มัก ตะเวนกำลังขึ้น เหี่ยวอยู่ เย็นสบายขนาดพี่น้องเลย อากาศดีขนาดยามเช้านี่ มันบริลมได้สองสามมื้อละ สุดก่อนโอ้ย สอนมา ประมาณเจ็ดแปดโมงเช้านี่เอาละ ลมผมหนาวพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันอากาศพอดีพองาม มันบริลมพี่น้อง ทางหนูเมื่อวานนี้ก็มันก็บริงามมาได้พี่น้อง มันจะเก่าเลย จะมันเที่ยวอยู่หรือบ่ คันแม่นเที่ยวก็คือสิแม่นแม่มัน เพราะมันบ่แม่นทางแบบมันเก้งอีหลีหั้นนะ ทางมันอยากเศร้าๆเนี่ย ฮอดแล้วพี่น้อง นี่แหละอยู่ป่านี่แหละป่าหญ้า <coughs> มันหมานเด้อ หลังทำอิฐ คือเก่าอยู่ ป่านี่แหละ หลังที่สอง แถวนี้นะวะ นี่พี่ คือเก่า ปกติ มันจะว่าได้มันหางเลย ยามเบื้องหลังแกก็ยัง คือเก่าอยู่ จะบอกว่ามันบ่ได้เที่ยวแล้ว ใช่แล้ว ผู้ อันนั้นหูมัน เพราะว่าน่ะคือยังอยู่พี่น้อง ปลาอันนั้นมันก็ปลาหูมันก็ยังเก่งๆเด้อ สรุปยามหมดแล้วพี่น้อง บ่หมานบ่ติดเลยตัวนี้ ยังอยู่พุ่น อยู่แคมเถงอยู่กลางหน้าพุ่นยังสองสองสามหลางนี่แหละ ไปไปลุ้นต่อตัวนั้นพี่น้อง ไปไปลุยต่ออยู่กลางหน้าพี่น้อง ผู้ข้างหูครับพุ่นละ นี่แหละพี่น้อง ทางมัน ไปเลาะแถวแคมหูนี่ มันควัดนะ เบิ่งก็คือสิบ่แม่นหนูใหญ่พี่น้องคือสิแม่นลูกมัน อู้ ยังเห็ด งูพี่น้อง จังมันยังครบมัน แมวบ่ แต่ให้ <coughs> ทางมันมาพี่ เสียละเหี่ยวเหี่ยวเฮาก็ ยังปกติ ยังคือเก่า อีกหลังนึง คือเก่า นี่มันควัดหากิน มาฮอดเถงเรียบร้อยเลยพี่น้อง สรุปคือบ่ได้จากแต้มมัน ไปทำด่างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เธอทำอิฐกับ บ่มานโลด เธอเธอทำอิฐของปีกับบ่มานโลดพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีมื้อที่สองพี่น้องสำหรับการไปยามแฮว มื้อนี้พาพี่น้องไปยามแฮวอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิยามไปแต่พี่ละยามไปแต่หน้าพี่ ไปสู่ตีนดงพี่น้อง ไปไปลุ้นมื้อที่สองพี่น้อง เบิ่งอยู่นี่ คือสิยังปกติ คือเก่า อันนี้ นี่ก็ปกติคือเก่า ไป ขึ้นพุ่นบัด สองลางผ่านไป บ่มีหยังเกิดขึ้นพี่น้อง อย่าบอกได้ว่าสิซ้ำห้อยอีก มื้อที่สอง มันสิโซยซ้ำโซยซากปานนั้นพู้นบ่ วันนี้มาแต่เช้ากว่าเมื่อวานนี้พี่น้อง กำลังสิฮอดเลย ทั้งพูดละ ไปไปลุ้นน้ำเดียวพี่น้อง ลุ้นอีกหอบลุ้นอีกเถอะ ไป เอาสู้ เสียมเฮาเว้นนี่ เบิ่งทาง ใช่ละ ลางทำอิฐ ลางทำอิฐคือเก่า มันบ่มีหนูซะบ่จัก หนูมันหางเลย ทางมันหางเลย ตัวนี้ก็คือเก่า ตัวไหนบ้าง ตัวพี่ มาฮอดเที่ยงเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้จักโต <laughs> สองมื้อแล้วบ่ได้จักโตพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิยืนยาวได้จักหน่อยพี่น้อง มาวันนี้ก็ขอขอบใจทุกท่านที่เฮามาเบิ่งคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป